ไม่มีเทสการชนไม่มีถุงลมนิรภัย นายมีอะไรอยากจะพูดไหม
เหยียบเลย
โอ้โห โอ้ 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 กล็อกเลย
เราก็ผ่านอุปสรรคกระจอกของลูกโควิดได้แล้ว
ก็ว่ากันนะ ขับต่อได้อยู่